มาชมกันเลยนะครับ เราก็จะมารีวิวเจ้าตัว Artery Pal SE นะครับ ตัว New Version <coughs> ตัวนี้คือทำออกมาใหม่เนี่ย ผมเห็นในหน้าเว็บไซต์เนี่ยมีสีขาวเพิ่มอีกสีหนึ่ง ไม่แน่ใจมีสีอื่นด้วยหรือเปล่า แต่ตอนนี้ ที่ผมได้มาคือสีแดงดำแล้วก็สีดำแดงนะครับ เราจะมา ดูเจ้าตัว อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ อันนี้ผมกรีดไว้นิดนึงแล้ว ก็ดูรอบกล่องครับนี่ w w Artery Vapor นี่นะครับ package list นี่ก็บอกว่ามีตัวชุด kit 1ชุด USB C cable ก็คือเป็น USB ที่ชาร์จเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ละ เป็น USB C Type C ละ Rubber ring ลูกยาง Rubber ring ยางแหวน น่าจะเอาไว้สำหรับห้อยคอ Warranty card 1ใบแล้วก็ Power Port ก็คือพอร์ตตัวใหม่ 1 ชิ้น แล้วก็ lanyard ก็คือสายห้อยคอ แล้วก็ User Manual ก็คือคู่มือการใช้งานนะครับ เราก็จะมาเปิดดูนะครับ แพ็กเกจ นี่นะครับ เรามาเปิดดูนะครับ พอเปิดกล่องออกมาปุ๊บเนี่ย นี่นะครับ นี่ เปิดออกมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะมี คู่มือนะครับ แล้วก็อันนี้อ๋อเป็นตัวบอกที่ว่าเป็น พอร์ตรุ่นใหม่อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ คู่มือก็เป็น ภาษา อังกฤษนะครับ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนี่ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น warranty card นี่นะครับ ชึบเห็นไหม เป็น warranty card นะครับนี่ โฟกัสไปที่นู่นโอเค แล้วก็อันนี้เก็บออกไปก่อนนะครับ <coughs> แล้วก็ตัวเครื่อง อันนี้จะเป็นตัวสีแดงครับ ตัวเครื่องนะครับนี่เดี๋ยวขอโฟกัสนิด นี่ครับตัวเครื่อง นะครับ นี่นะครับ นี่สีแดงสวยเลยทีเดียวครับผม ต่อมาผมจะเปิด ในกล่องนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับที่มาอยู่ในนี้ อันนี้คือสายคล้องคอครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูนี่ สายคล้องคอ ก็เป็นแดงดำนี่ เห็นไหมครับ เสร็จปุ๊บมีอะไรอีก เป็น USB นะครับ USB จะสังเกตได้ว่า USB เนี่ยเป็นตัวใหม่แล้วนะครับผมขอโฟกัสกล้องมาใกล้ๆนิดนึง แป๊บนึงครับ เห็นไหมครับ หัวเนี่ยจะเป็น USB C แล้วเป็นหัวรุ่นใหม่แล้วเพราะว่าเห็นเขาทางArtery เนี่ยแจ้งว่าเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้เพราะว่ามันทำการชาร์จเร็วขึ้น ชาร์จเร็วกว่าปกตินะครับนี่เห็นไหมครับ หัวเป็นแบบใหม่แล้วเป็นรุ่นใหม่แล้วเป็น USB C และ Type C แล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นยางที่เอาไว้สำหรับเราเอามาใส่กับตัวเจ้าตัวเครื่อง ใส่กับเจ้าตัวเครื่องนะครับนี่ ใส่ดูแปะนึงครับ นี่แล้วเราก็เอาไว้ห้อยคอนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่อย่างนี้ครับ เสร็จปุ๊บ ผมก็จะมาดูซิใส่ไว้ก่อนแล้วกัน คู่มืออยู่ตรงไหนอ๋อนี่ คู่มือเขียนว่าอะไรบ้างขออ่านดูก่อน อ๋อคู่มือมีภาษาจีน มีภาษาจีนกับภาษา อังกฤษ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ดิฟคอย โอเคเราจะมาลองกันเลยนะครับ กดเปิดเครื่องยังไงยังไม่รู้เลย ไฟล์ button ผมบอก ตัว Product Parameter คือ Dimension ขนาด 23 คูณ 11 คูณ 109 มิล วัสดุเป็น Zinc Alloy นะครับ Output Voltage ก็คือยิงไฟออกได้อยู่ที่ 3.2 ถึง 4.2 โวลต์ Standard Current อยู่ที่ 2 แอมป์ Standby Current อยู่ที่ 2 มิลลิแอมป์ Max Charge Current อยู่ที่ 1 แอมป์ แบตเตอรี่ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 700 มิลลิแอมป์ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 700 นะครับมิลลิแอมป์E-juice capacity ก็คือจุน้ำยาได้ 2 ml นะครับ Resistance rate ก็คือค่าโอห์มเนี่ย ของเครื่องเนี่ยค่าโอห์มจะรับได้อยู่ที่ 0.6 ถึง 2.0 ผมไม่แน่ใจว่าอนาคตเขาจะทำตัว pod ออกมาใหม่หรือเปล่า เพราะว่าเขาให้รองรับตั้งแต่ 0.6 ถึง 2.0 โอห์มนะครับ แต่ตัวนี้เป็น New Pod Version ก็คือเป็น ค่าโอห์มอยู่ที่ 1.2 เดี๋ยวลองดูรีโฟกัสเข้าหรือ นี่นะครับ ดูตัว pod นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยครับเติมน้ำยาดูว่า เป็นยังไงน้ำยาก็คือเติมจากด้านบนนี้นะครับ เติมได้สองฝั่ง นี่ เติมได้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับน้ำยาเติมได้สองฝั่งเห็นไหมครับสองฝั่ง วันนี้เราจะมาใช้น้ำยา วัตสันกันนะครับ วัตสันนี่เติม เรียบร้อยปิดนะครับ ตรงตัวพอร์ตจะบอกระดับ ต่ำสุดไว้ให้นะครับอันนี้คือระดับที่ต่ำสุดนะครับ ตรงตัวพอร์ตจะบอกระดับต่ำสุดไว้ให้นะครับ อันนี้คือระดับที่ต่ำสุดนะครับตรงนี้ต่ำสุดมันจะมีขีดบอกอยู่เนี่ยครับเห็นไหมครับระดับต่ำสุดนี่น่าจะเป็นระดับสูงสุดนะ แต่เขาไม่ได้เขียนบอกนะผมเดาเอา น่าจะใช่ครับผม ส่วนหัวพอร์ตรุ่นใหม่นี้คือเขาก็ออกดีไซน์มา ให้คาบสะดวกนะครับนี่พอร์ต นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันเลยนะครับ กด5ทีเปิดเครื่องครับ1 2 3 4 5เปิดเครื่องแล้วครับผม สวัสดีครับเราก็จะมา test กันเลยนะครับเจ้าตัว Artery Pal SE ตัวเวอร์ชันใหม่การคาบก็ คาบง่ายครับ เวลาสูบก็ ดูดได้เลย กลิ่นวัตถุก็โอเคเลยนะครับ แล้วก็มันจะสามารถทำได้2ระบบก็คือกดปุ่มก็ได้อันนี้คือกดปุ่ม อันนี้คือดูดเลย โอเคครับก็สำหรับคนที่กำลังมองหาอยู่ผมมองว่า ตัวนี้กลิ่นค่อนข้างดีเลยทีเดียว feel แบบประมาณว่า ไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่โล่งเกินไปนะครับผม ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม